ปอยเปตพินาศ เน็ตใช้ไม่ได้ไฟดับซ้ำยังตึกถล่มประชาชนหนีกันวุ่น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองปอยเปตช่วงค่ำวันนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นพร้อมกันหลายอย่างขนาดนี้ เมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเสียงผู้คนเสียงรถราและแสงไฟจากคาสิโนและร้านอาหาร กลับกลายเป็นเมืองที่มืดสนิทในพริบตาเดียว เมื่อไฟฟ้าทั้งเมืองดับลงโดยไม่ทราบสาเหตุทันที ผู้คนในพื้นที่ต่างตกใจและพยายามหาทางติดต่อกันผ่านโทรศัพท์ แต่กลับพบว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและสัญญาณมือถือทั้งหมดขาดหายไป ไม่มีใครสามารถติดต่อใครได้เลย สถานการณ์เริ่มตึงเครียดยิ่งขึ้นเมื่อมีรายงานว่าตึกหลายแห่งในย่านใจกลางเมือง โดยเฉพาะอาคารสูงใกล้เขตคาสิโน เกิดการสั่นสะเทือนและถล่มบางส่วน เสียงกรีดร้องของผู้คนดังขึ้นพร้อมกับเสียงเศษปูนและกระจกแตก ทำให้ผู้คนจำนวนมากวิ่งหนีตายกันอลหม่าน ถนนเต็มไปด้วยฝุ่นควันและเสียงหวีดร้อง บางคนพยายามเข้าไปช่วยผู้ที่ติดอยู่ในอาคาร ขณะที่บางส่วนรีบออกนอกเมืองไปยังพื้นที่ปลอดภัย เมื่อไฟดับและระบบการสื่อสารล่มทั้งเมือง ทุกอย่างเข้าสู่ความมืดมิดมีเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือและไฟฉายที่ส่องไปมา ผู้คนรวมกลุ่มกันอยู่ตามลานกว้างและถนนใหญ่เพื่อความปลอดภัย เสียงเครื่องปั่นไฟของบางโรงแรมดังขึ้นเป็นระยะ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้สถานการณ์กลับมาปกติ หลายคนต่างพยายามหาข้อมูลว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกันแน่ บางคนเชื่อว่าเกิดแผ่นดินไหวบางคนคิดว่าเป็นการโจมตีหรือเหตุร้ายแรง ช่วงเวลานั้นความกลัวและความไม่แน่นอนปกคลุมไปทั่วปอยเปต สื่อท้องถิ่นไม่สามารถรายงานข่าวได้ทัน เพราะไม่มีไฟไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ทีมกู้ภัยจากพื้นที่ใกล้เคียงเริ่มเข้ามาช่วยเหลือ แต่การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเป็นไปอย่างยากลำบาก ถนนบางสายมีเศษตึกและสายไฟฟ้าขวางทาง บางจุดมีกลิ่นควันไฟและเสียงระเบิดเบาๆจากระบบไฟที่ชำรุด ประชาชนจำนวนมากหนีไปอยู่บริเวณชายแดนใกล้ไทย หวังจะขอความช่วยเหลือจากฝั่งอรัญประเทศ บางคนถือของใช้จำเป็นเพียงเล็กน้อย บางคนร้องไห้ตามหาญาติพี่น้องที่ขาดการติดต่อ ภาพของเด็กที่หลบอยู่ในอ้อมอกแม่ คนชราเดินช้าๆพร้อมไม้เท้าและหนุ่มสาวที่วิ่งออกมาพร้อมกัน กลายเป็นภาพสะเทือนใจที่ไม่มีใครลืมได้ หลังผ่านไปหลายชั่วโมงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้บางส่วน มีการตั้งจุดรวมพลและศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ไร้ที่อยู่อาศัย ขณะเดียวกันหน่วยกู้ภัยยังคงค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากอาคาร สื่อจากประเทศเพื่อนบ้านเริ่มรายงานข่าว ทำให้คนทั่วภูมิภาครู้ว่าปอยเปตกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางกายภาพต่อเมืองเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อจิตใจของผู้คนจำนวนมาก หลายคนสูญเสียบ้านสูญเสียญาติพี่น้องและยังต้องเผชิญกับความกลัวว่าจะเกิดซ้ำอีกเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าสาเหตุจริงขององค์การถล่มและไฟดับครั้งใหญ่นี้คืออะไร แต่ทุกคนต่างเห็นพ้องกันว่านี่คือสัญญาณเตือนของความเปราะบางในเมืองชายแดนที่เจริญรวดเร็วเกินไป เมื่อเวลาผ่านไปความช่วยเหลือเริ่มหลั่งไหลเข้ามาจากทั้งในและนอกประเทศ รถบรรทุกอาหารน้ำและเครื่องปั่นไฟจากหน่วยงานต่างๆถูกส่งมาช่วยประชาชนขณะที่ทีมแพทย์อาสาเร่งดูแลผู้บาดเจ็บตามจุดต่างๆ บางโรงแรมที่ยังคงสภาพดีถูกใช้เป็นศูนย์อพยพชั่วคราว ในค่ำคืนที่มืดสนิทนั้นปอยเปตเหมือนเมืองที่หยุดนิ่งเสียงเครื่องกำเนิดไฟเบาๆและเสียงร้องเรียกหากันของผู้คนดังแว่วไปทั่ว ทุกคนภาวนาให้รุ่งเช้าจะมาพร้อมกับแสงสว่างและความหวังใหม่ แม้เมืองจะพังยับเยินแต่หัวใจของผู้คนที่ยังคงสู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาคือสิ่งที่ยังคงทำให้ปอยเปตมีลมหายใจต่อไปในยามวิกฤตที่สุดของชีวิต นี่คือคืนที่ไม่มีใครในปอยเปตจะลืมได้ คืนที่ไฟดับความเงียบงันปกคลุมทั้งเมืองและเสียงหัวใจของผู้คนที่ยังคงเต้นอยู่เพื่อความอยู่รออดอ